สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The King Eternal Monarch จอมราชัน บัลลังก์อมตะ ตอนที่ สิบสอง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังเปิดเรื่องมา มีคนกำลังโดนวางยาโดยคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีกล้องวงจรปิดที่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมด ทางด้านโจยังที่อยู่ในโลกสาธารณรัฐเกาหลี บังเอิญเจอกับอึนอา ซึ่งก็คือนายกคูในโลกจักรวรรดิเกาหลี โจยังทำสีหน้าเรียบเฉย เพราะรู้ว่าไม่ใช่นายกคูแน่ๆ เมื่ออึนอาออกจากร้านไป โจยังยืมรถนาลีเพื่อติดตามอึนอา โดยระหว่างทาง โจยังโทรหาชินแจให้มาช่วยหน่อย ชินแจรับปากว่าจะไปหา หลังจากนั้น โจยังขับรถขวางรถอึนอา เมื่ออึนอาลงมาจากรถจะเอาเรื่อง โจยังก็ลงมาจากรถมาเผชิญหน้า ทันใดนั้น มีรถปริศนาคันหนึ่งขับผ่านมา คนในรถยิงปืนใส่โจยัง โจยังล้มลงได้รับบาดเจ็บ อึนอาจึงรีบขับรถหนีไป ชินแจขับรถมาพอดี จึงช่วยโจยังได้ทัน โชคดีที่โจยังใส่เสื้อเกราะกันกระสุน ทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ตัวหนังได้เล่าย้อนไปก่อนหน้าที่อีกอนจะเข้าช่วยเหลือแทอึน อีกอนนำรูปแทอึนจากกล้องวงจรปิดให้สำนักหน่วยข่าวกรองตามหา ซึ่งอีกอนพบว่าแทอึนมายังโลกจักรวรรดิเกาหลี และกำลังเดินทางมายังวังหลวง อีกอนจึงสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทัน ก่อนที่แทอึนจะถูกจับไปได้อีกครั้ง อีกอนจึงนำแทอึนมารักษาในวังหลวง เมื่ออาการแทอึนดีขึ้น แทอึนตื่นเช้ามา เลขาราชสำนักบอกให้แทอึนไปพบอีกอน เพราะอีกอนรออยู่ เมื่อแทอึนไปยังห้องอาหาร กลับพบว่าอีกอนแต่งชุดทหารเรือเต็มยศ กำลังทำอาหารให้แทอึนทาน เนื่องจากการใส่ชุดทหารเต็มยศทำอาหารนั้น จะทำในช่วงเวลาพิเศษเท่านั้น หลังจากทานอาหารเสร็จ แทอึนอยากไปเยี่ยมอึนซอปที่โรงพยาบาล อีกอนจึงพาแทอึนไปเลือกเสื้อผ้าที่ห้องแต่งตัว โดยมีคนในวังนำชุดมาให้เลือก ซึ่งแทอึนสังเกตเห็นเสื้อตัวหนึ่งแขวนอยู่อย่างโดดเด่น แทอึนจึงถามว่านี่คือเสื้ออะไร อีกอนจึงตอบว่าเสื้อสำหรับใส่เฉพาะโอกาสพิเศษเท่านั้น เช่น มอบดอกไม้แก่คนรัก แทอึนนึกถึงก่อนหน้านี้ที่อีกอนไปหาเธอยังอีกโลก อีกอนใส่เสื้อตัวนี้แล้วมอบดอกไม้ให้เธอ หลังจากนั้น แทอึนเลือกเสื้อมาตัวหนึ่ง เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ แทอึนพบกล่องเล็กๆในกระเป๋าเสื้อ ซึ่งข้างในกล่องมีสร้อยคอ ตอนแรกแทอึนจะใส่สร้อยคอเส้นนี้ แต่ก็เก็บไว้ในกล่องดังเดิม แทอึนออกไปพบอีกอนเพื่อไปหาอึนซอป อีกอนถามว่าไม่เจอกล่องอะไรในกระเป๋าเสื้อบ้างเหรอ แทอึนจึงตอบว่าขอเก็บสร้อยเส้นนี้ไว้ใส่ในโอกาสที่สำคัญดีกว่า แทอึนยังถามอีกว่า อีกอนรู้ได้ไงว่าเธอจะเลือกเสื้อตัวไหน อีกอนจึงตอบว่า ฉันรู้เรื่องของเธอทุกเรื่องเลยนะ ซึ่งตัวหนังก็ได้เฉลยความจริง นั่นก็คือคนในวังใส่กล่องสร้อยคอไปในเสื้อทุกตัวที่แทอึนกำลังเลือก เมื่อทั้งสองไปเยี่ยมอึนซอป อึนซอปดีใจมากที่ได้เจอแทอึนอีกครั้ง อึนซอปถามเรื่องราวอีกโลกหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง แทอึนก็เล่าไปเรื่อยเปื่อย หลังจากเยี่ยมอึนซอปเสร็จ อีกอนและแทอึนไปยังสถานที่ที่ลูกน้องอีริมนำแทอึนมาซ่อนไว้ พบร่องรอยต่างๆมากมาย หลังจากตรวจสถานที่เกิดเหตุ อีกอนนำแทอึนมายังโบสถ์หลังหนึ่ง ซึ่งอีกอนเล่าให้ฟังว่าเป็นโบสถ์ที่จัดงานแต่งงานระหว่างพ่อกับแม่ แต่แม่ของอีกอนเสียชีวิตไปตอนที่อีกอนอายุสามขวบ เพราะร่างกายแม่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว ทั้งสองจึงได้เล่าเรื่องราวในวัยเด็กของทั้งสองคน เมื่อพูดคุยกันเสร็จ บาทหลวงประจำโบสถ์มาพูดคุยกับทั้งสอง อีกอนจึงขอให้บาทหลวงถ่ายรูปให้หน่อย ระหว่างถ่ายรูป เวลาได้หยุดเดินอีกครั้ง หลังจากนั้นทั้งสองเดินทางกลับเข้าวัง โดยระหว่างที่ทั้งสองนั่งคุยกันนั้น เกิดเหตุฝนตกฟ้าผ่า ทำให้รอยแผลสายฟ้าเกิดขึ้นอีกครั้ง อีกอนปวดแสบมาก แทอึนจึงขอดู และได้เห็นแผลสายฟ้าจริงๆ ซึ่งหนังได้แสดงให้เห็นว่ายังมีอีกหลายคนที่เกิดแผลสายฟ้าเช่นกัน แต่แทอึนไม่เกิดแผลเช่นนี้ แทอึนจึงสันนิษฐานว่า แผลนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคนทุกคนที่ข้ามเวลามา หลังจากนั่งคุยกันสักพัก ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน ทางด้านอีริม อีริมเดินท่ามกลางสายฝน บังเอิญเดินไปชนกับชินแจ ทั้งสองขอโทษขอโพยกัน อีริมไปยังห้องหนึ่ง ซึ่งพบก้นบุหรี่ตรงทางเดิน เมื่ออีริมเช็คกล้องวงจรปิด พบว่าลูน่าขโมยเงินและยังทิ้งก้นบุหรี่ไว้อีก หลังจากนั้น อีริมไปพบหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ทั้งสองนั่งกินข้าวไปได้คำสองคำ หญิงคนดังกล่าวเอาแจกันฟาดไปที่หัวอีริม และพยายามหนี แต่อีริมคว้าตัวไว้ทัน หญิงคนดังกล่าวขอให้อีริมฆ่าเธอซะ แต่อีริมไม่ยอมฆ่า พร้อมทั้งบอกว่า ฉันไม่ได้เลี้ยงเธอมาเพื่อฆ่าแบบนี้ เธอเป็นเหยื่อล่อชั้นดี เพราะเธอหน้าเหมือนแม่ของหลานชายฉันยังไงล่ะ ทางด้านนายกคู หลังจากปล่อยข่าวบั่นทอนอำนาจของอีกอน แล้วลาป่วยไป นายกคูกินอาหารที่ร้านหนึ่ง ซึ่งเพื่อนเธอเข้ามานั่งกินในภายหลัง พร้อมเล่าถึงว่าที่ราชินีของจักรวรรดิเกาหลี นายกคูจึงยืมโทรศัพท์เพื่อนเปิดดูข่าว พบข่าวอีกอนกำลังอุ้มแทอึนอยู่ นายกคูจึงรีบเดินทางไปหาอีกอน อีกอนจึงสั่งให้นายกคูมารอที่ห้องทำงาน เมื่อทั้งสองเริ่มพูดคุยกัน อีกอนได้บอกว่า อีกอนมีคนรักอยู่แล้ว ทันใดนั้นได้เกิดฟ้าผ่าขึ้น แผลสายฟ้าของอีกอนเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่อีกอนก็ได้เห็นแผลสายฟ้าเกิดขึ้นตรงคอของนายกคูเช่นกัน ทางด้านแทอึน แทอึนโดนเรียกตัวไปพบกับอกนำ อกนำได้เล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวของเธอ เธอเล่าให้ฟังว่า เธอนั้นเกิดในปี หนึ่งเก้าสามสอง ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี และไม่ได้รู้ข่าวจากบ้านเกิดมา หกสิบเจ็ด ปีแล้ว เลยอยากถามว่า สงครามนั้นเป็นอย่างไร สงครามที่เกิดในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ น่ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบสอง สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องตอนนี้สนุกมากๆครับ เนื้อเรื่องจบได้น่าติดตามตอนต่อไปมากๆ และชอบฉากที่พระเอกบอกว่ารู้ว่าแทอึนจะเลือกเสื้อตัวไหน แต่แท้ที่จริงแล้วใส่กล่องสร้อยคอไปในกระเป๋าเสื้อทุกตัวเลย สำหรับใครที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ เหลืออีกสี่ตอนก็จบซีซั่นหนึ่งแล้วนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ